ทำความรู้จักกับซีลประตู part สาม จาก part หนึ่งและ part สองที่ผ่านมานะคะ หลายๆ คนก็อาจจะได้ทราบกันแล้วว่าจุดประสงค์หลักๆของการติดซีลประตูคืออะไร และซีลประตูมีขนาดไหนบ้าง และสำหรับ part นี้เราจะมาพูดถึงวัสดุที่นำมาใช้ในการทำซีลประตูกันบ้างนะคะ โดยทั่วไปแล้วนะคะ คิ้วยางประตูหรือว่าซีลยางประตูที่เรารู้จักกันเนี่ยก็จะทำมาจากยางตามชื่อเลยค่ะ แต่ในบางยี่ห้อก็จะมีการนำโฟมมาใช้ทำด้วยเหมือนกัน ซึ่งยางที่นำมาใช้ก็จะมีอยู่หลายเกรดค่ะ แล้วก็ให้คุณสมบัติที่ต่างกัน เป็นในเรื่องของความยืดหยุ่น ความหนาแน่น และความทนทานต่อสภาพแวดล้อมค่ะ ถ้าให้พูดถึงหนึ่งในยางที่นิยมเอามาทำซีลประตู ก็คือยาง อี พี ดี เอ็ม ค่ะ ซึ่งก็คือยางเอทิลีนโพรพิลีน โดยมีคุณสมบัติคือ ความต้านทานต่อโอโซน แสงแดดและสภาพอากาศได้ดี และยังมีความยืดหยุ่นดี ทนทานต่อสารเคมี พวกกรดเจือจางและด่างต่างๆ ค่ะ อีกทั้งยังมีคุณสมบัติเป็นฉนวนไฟฟ้าได้ดีอีกด้วย เราจะเห็นได้เลยนะคะว่าเป็นคุณสมบัติที่เหมาะกับการนำมาทำซีลประตูมากๆ และใครนะคะที่กำลังมองหาซีลประตูคุณภาพดีในราคาที่สมเหตุสมผล ขอแนะนำซีลประตูแบรนด์Chungther by พี่ปี้เลยค่ะ เพราะสินค้าของเราทำมาจากยาง อี พี ดี เอ็ม คุณภาพดี และมีกาวในตัวมาให้แล้ว สามารถติดตั้งได้ง่ายแน่นอนค่ะ ใครสนใจคลิกที่showcase หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะ